สวัสดีค่ะ ตำป่นไก่กินเด้อพี่น้องหอมแดงใส่ก่อน ใส่ตะไคร้นำ ตำตะไคร้ซอยใส่นำ แม่บ่เห็นติเนาะมันนั่น ตำ
แปดเจ็ด แปด
อืม ใส่บักพริกแห้งพริกป่นเรานั่นล่ะ อยากกินป่นไก่มื้อนี้ น้ำพริกไก่เราเนี่ย ต้มไก่มันสุกไก่ สะโพก สะโพกไก่ ใส่ตะไคร้นะมันหอมตำป่นไก่ บ่ได้กินป่นกินแจ่ว
ป้าคะเอาน้ำแข็งสองถุง
จ้าจ้าจ้า สองถุงยัง เออ ยังไม่มาส่งเลย เข้างานกี่โมงมาแต่เช้าเลย
อะไรไม่ได้กลับเวลาจ้า ทำเลย
แล้วเลิกกี่ เลิกกี่โมงแล้วลูก
เลิกตอนห้าโมง
ห้าโมง จ้า จ้ากินข้าวหรือยัง
กินได้ค่ะ
เป็นยังไงพี่น้องเฮาได้สองแล้วบ่ เอาไก่ใส่ก่อน ไก่ ตรงไหนมันเนาะ ตรงเนื้อเนื้อมันเนาะ ที่เหลือก็ไว้ลูกน้องพี่น้อง ตำหมองสะโพกมันมันสิแซ่บ ที่เหลือนี่ไว้ให้ลูกน้องเนาะ ตำหมองสะโพกมันก็ได้ย่างก็ได้ ย่างก็เอามาตำได้ต้มก็เอามาตำได้ โปงเปงโปงเปงโปงเปง ใส่น้ำปลา แป้งนัวเฮา เออขึ้นหน่วยใหญ่เลยเนาะ ใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อย หน่อยนี่ เน่า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ <coughs> โอ้ย ขอโทษหลายๆ บ๊ายบาย